ยินดีต้อนรับสู่ หลอนสตอรี่ มาฟังเรื่องผี เรื่องเล่าลึกลับ หรือเรื่องสยองขวัญกันค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดแจ้งเตือน กด Subscribe ช่วยกดกันหน่อยนะคะ กดก่อนไปฟังกัน สำหรับเรื่องเล่าวันนี้ เป็นประสบการณ์หลอนๆจากพันทิปค่ะ จากคุณผู้หญิงท่านหนึ่งที่มีสามีเป็นนักบินค่ะ เริ่มต้นด้วยคำว่า เคยคิดกันหรือเปล่าคะว่า คุณเคยเดินทางกับศพหรือไม่ ขอกราบอภัยงามๆที่ต้องตั้งกระทู้ให้เปลืองสมองพี่ๆน้องๆเล่น คือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เพิ่งขับรถไปรับสามี ที่ศูนย์ลูกเรือ สามีออกมาช้า ให้คุณรปภ.เดินออกมาบอกว่า เนื่องจากติดธุระสำคัญอยู่ เราก็โอเคไม่เป็นไร รอในรถก็แล้วกัน ตอนนั้นเป็นเวลา 2:00 ของไคโร นั่งๆไปสักพัก มีรถพยาบาลขับผ่านไป ก็มองตามวิสัยของมนุษย์ที่สิ่งของแล่นผ่านในระดับสายตา ไม่มีการเปิดไซเรน เราก็ไม่แปลกใจ เพราะรู้ทันทีว่าต้องมีเที่ยวบินใดเที่ยวบินหนึ่ง มีศพนอนอยู่ในโลงมาด้วย มากับเที่ยวบินนั้นซึ่งเป็นปกติของสายการบินพาณิชย์ โดยประสบการณ์ส่วนตัว และประสบการณ์ของสามี แล้วก็เวลาที่จะ ร้องตามขอไปเที่ยวด้วย จะเห็นทั้งเหยี่ยว หมา แมว นก เป็นต้น แต่ศพนี่เรายังไม่เคยเห็น หรือเคย แต่ผู้โดยสารอย่างเราๆท่านๆไม่รู้ เกริ่นก่อนว่า ไฟล์นี้เป็นไฟล์หนึ่งจากตะวันออกกลางมายังไคโร เป็นไฟล์เสริมพิเศษ เพราะผู้โดยสารเยอะมากตั้งแต่ปีที่แล้ว ไฟล์เสริมเพียบ สามีเล่าว่า พอเขารับกระดาษคือเอกสารรายงานจำนวนผู้โดยสารจำนวนกระเป๋าสิ่งของและสัมภาระ เอาเป็นว่ารายงานทุกอย่างจากมือผู้จัดการสถานีของเมืองนั้น ก็เห็นว่ามีบรรทุกโลงศพบรรทุกมากับสัมภาระด้วย ซึ่งสัตว์และศพนั้นต้องแจ้งรายงานพิเศษมายังกัปตันเท่านั้น ผู้ช่วยนักบินหรือโคไพลอตไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจหรือรับรู้โดยปราศจากกัปตัน เนื่องจากต้องเช็คโลงว่าโอเคหรือไม่ สภาพไม่มีผลต่อความปลอดภัยขณะทำการบิน หรือถ้ามีสัตว์มาด้วย ต้องเช็คอุณหภูมิสัมภาระด้วยว่าต้องเพิ่มหรือลด ซึ่งสัตว์บางชนิดเช่นเหยี่ยว ต้องปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้น เพราะมีผลเรื่องของการช็อก ถ้าเป็นอากาศเย็นมากๆเกินไป สามี on duty กับกัปตัน flight นี้ เลยเรียกหัวหน้าลูกเรือมาเพื่อแจ้งว่าวันนี้มีโลงศพมาพร้อมศพ เมื่อประชุมกับลูกเรือเสร็จ โอเคเตรียมรอผู้โดยสาร boarding ขึ้นเครื่อง ระหว่างที่รอผู้โดยสารทยอยขึ้นเครื่องนั้น มีลูกเรือหญิงคนหนึ่งเป็นชาวอินเดีย เธอกลัวมากเมื่อรู้ว่ามีโลงศพมาด้วย เธอร้องไห้ เพื่อนร่วมงานก็ช่วยกันปลอบว่าเป็นอะไร เหนื่อยหรือ หรือว่าเป็นอะไร เธอไม่ยอมบอกอะไรทั้งนั้น จนเรื่องถึงสามี เลยถามว่าเป็นอะไร เธอสารภาพว่ากลัวศพ คือกลัวผีนั่นเอง ง่ายๆภาษาบ้านเรา สามีเลยบอกว่า ถ้างั้นนั่งเป็นเดทเฮดไปละกัน คือขากลับไปไม่ต้องทำงานให้นั่งพัก หรือไปนอนพักในห้องลูกเรือ เธอก็ขอบคุณแล้วก็ไปพัก ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี เครื่อง take off ประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไป ลูกเรือเดินมาบอกสามีว่ามีผู้โดยสารหญิงชาวอียิปต์ร้องไห้ บอกว่าอยากกลับไปที่สนามบินที่เพิ่งจากมา เริ่มโวยวาย จนตำรวจ ประจำเครื่องค่ะ ทุกเที่ยวบินมีเจ้าหน้าที่หรือตำรวจนอกเครื่องแบบของสายการบินเดินทางมาด้วยทุกครั้งทุกสายการบินค่ะ ก็ตำรวจก็เลยแสดงตนแล้วเข้าควบคุมสถานการณ์ สามีได้ใช้ดุลพินิจเพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัย ติดต่อหอบังคับการบิน เพื่อกลับเข้าลงจอดอีกครั้งแน่นอนเสียเวลาค่ะ สามีเลยปล่อยให้ผู้ช่วยนักบินควบคุมเครื่อง และเดินไปคุยกับผู้โดยสารคนนั้น ปรากฏว่าคุยไปคุยมา ทราบเรื่องว่าเธอเป็นเจ้าของโลงศพที่มากับเที่ยวบินนั้นด้วย แน่นอนสามีเลยเช็คกระดาษอีกครั้งว่ามีดีแคลร์ว่ามีผู้แสดงตนเป็นเจ้าของในทรัพย์สินดังกล่าว เดินทางมาด้วย เธอบอกกับสามีเราว่าศพในนั้นเป็นสามีของหล่อนเอง และระหว่างที่ผู้โดยสารทยอยขึ้นเครื่องนั้น สามีเธออยู่กับเธอด้วยตลอดเวลา ขณะขึ้นเครื่องมา เอาละสิ สามีดิฉันไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ แต่เล่นเอาช็อกไปเลย สามีเราเลยย้ายผู้หญิงคนนั้นมานั่งชั้นหนึ่ง เพราะมีที่ว่างอยู่2ที่ ให้เธอนั่งคนเดียว เผื่ออยากจะหลับหรือสบายใจขึ้น สามีเราบอกว่าไม่อยากนำเครื่องกลับ เพราะจะทำให้เสียเวลากับผู้โดยสารท่านอื่นๆ ซึ่งตอนนั้นผู้หญิงคนนั้นเริ่มสงบแล้ว และสัญญาว่าจะไม่โวยวายอีก และทุกอย่างก็สงบโดยดี สามีเราเดินกลับมาที่ห้องนักบิน เห็นผู้ช่วยนักบินนำพระคัมภีร์อัลกุรอานมาวางไว้ตรงคอนโซล สามีเราก็แอบขำแต่เครียดนะ ภาวนาให้ถึงที่ไคโรเร็วๆ พอเครื่อง landing แล้วจอดหลุมเรียบร้อย ผู้โดยสารทยอยกันออก ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ยอมลงเครื่องค่ะ ลูกเรือบอกว่าถึงไคโรแล้ว สามีเราบอกว่าเธอเครียดเหมือนช็อก นั่งคุยคนเดียวด้วย เวลาสามีเราเดินผ่านไปห้องน้ำก็เห็นว่าเธอนั่งคุยคนเดียว สามีเราก็เข้าไปบอกว่าถึงบ้านแล้ว เธอตอบกลับมาว่า สามีของหล่อนยังไม่ยอมลง อยากนั่งเครื่องบินต่อ ลูกเรือ3คนกับผู้ช่วยนักบินและสามีดิฉัน ทุกคนมองหน้ากัน พูดไม่ออกเลย ต้องแจ้งรถพยาบาลนำเธอไป ซึ่งเธอบอกว่า เธอต้องเป็นคนไปบอกสามีเธอเอง เชื่อไหมคะ ขณะที่รุมผู้หญิงคนนั้นอยู่ ช่างเทคนิคพูดผ่านวิทยุสื่อสารว่าต้องการญาติเจ้าของโลงศพ เพราะโลงศพถูกเปิดออก เท่านั้นแหละลูกเรือชาวอินเดียที่ไม่สบายอยู่แล้วเป็นลมไปเลย แล้วก็ตามด้วยลูกเรือผู้หญิงอีกคนร้องไห้ สามีดิฉันไม่ไหวแล้ว เดินไปหยิบคัมภีร์แล้วเดินไปห้องน้ำเพื่อทำวูดู แล้วละหมาดทันทีบนเครื่องเลย ผู้หญิงคนนั้นก็ไปที่แผนกคลังสินค้ากับเจ้าหน้าที่พยาบาลเพื่อรับโลงศพ สามีเรารีบลงเครื่องแทบไม่ทัน แต่ไม่ทันผู้ช่วยนักบินที่วิ่งออกไปก่อนเลยค่ะ เพราะเครื่องบินพอจอดหลุมเสร็จ ถ้าอยู่เกิน 20 นาที ไฟจะปิดอัตโนมัติ ต้องเปิดโดยช่างเครื่องเพื่อเช็คเครื่องและเติมน้ำมัน ทุกคนต้องมาที่ศูนย์ลูกเรือ เพื่ออยากรู้ว่าทำไมโลงถึงถูกเปิดออกทั้งๆที่ปิดล็อกด้วยสลักอย่างดี เธอให้การกับตำรวจว่าสามีเธอไม่อยากนอนอยู่ในโลง ขอมานั่งอยู่ที่ห้องผู้โดยสารด้วย นั่นเป็นเหตุว่าพอย้ายเธอมานั่งที่ชั้นหนึ่ง เธอจึงสงบลง ระหว่างทางลูกเรือก็บอกว่าเห็นเธอนั่งบ่นนั่งคุยอยู่คนเดียว เพราะสามีสั่งให้ดูแลเธอให้ดี เมื่อลูกสาวผู้ตาย และผู้หญิงคนนั้นมาถึง ก็ขอโทษขอโพยและไม่ติดใจเอาความอะไร เรื่องที่โลงถูกเปิดออก และไม่บอกว่าเรื่องมาเป็นความเป็นมาอย่างไร ทำไมผู้เป็นแม่ถึงเป็นแบบนี้ มาเพิ่มนะคะ เพราะข้อความหายไปตอนอัปเกรดระบบ แต่ข้อความยังเหมือนเดิม เพราะมันก้องอยู่ในความทรงจำของสามีเราตลอดเลย เรื่องราวจากคุณมาดามพันช่างค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ถ้ามีอะไรข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย